ครับก่อนที่ทุกท่านจะไปชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชม นะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับข้าวกขสิบห้านะครับของผมปีนี้นะครับ ในพื้นที่ สิบสอง ไร่นะครับ ตอนแรกว่า สิบ ไร่นะครับแต่ว่าก็พอจับ จี พี เอส ไปก็ถึง สิบสอง ไร่เลยนะครับไม่รู้ มันก็นามันหลายแผ่นนะครับ ก็ ใช้ปีนี้นะครับใช้ รถเกี่ยวข้าวนะครับรถอุ้มนะครับ ปานเจริญ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มีแต่คน มีแต่คนมาจ้อง นะครับจ้องว่า
ครับมีแต่คนรอ ว่า
จ้องดูว่านานี้
นาแปลงนี้จะเกี่ยวเมื่อไหร่นะครับ
นะครับ
ว่า
เกี่ยว
เห็นหลายคนบอกว่ารวงดีครับ
ไปจะได้
เลยรอนา
มากได้น้อยเท่าไหร่นะครับดูรวงนะครับ มีแต่คน
ข้าวรวงใหญ่นะครับมีแต่คนรอดู
รอดูว่า
รอดูว่ามันจะได้กี่
ปีนี้จะได้มากได้น้อยเท่าไหร่นะครับ
ปีที่แล้วแปลงนี้ผมได้
เพราะว่าข้าว ตามที่ดูแล้วนะครับรู้สึกว่า
ตันสี่นะครับ ตันสี่นี่คือ
ถ้าเป็นกขสิบห้านี่
ทั้งนาทั้งหมด
ข้าวแปลงนี้ของผมนี่คือ
สิบเอ็ดไร่แต่ว่าปีนี้
มันสวยที่สุดในในละแวกนี้แล้วนะครับ
แบ่งไร่หนึ่งไปทำแปลงมันนะครับ
ครับรอดูว่าไปขายมันจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่
ไปทำมันเพราะว่า มันอยู่
นะครับ
แปลง
รอดู
ข้างบนนะครับ
ก็
บนโนนนะครับไม่ค่อยมีน้ำ
ปีนี้นะครับก็
ก็เลย
ลงทุนไปเยอะนะครับลงทุนไปเกี่ยวกับ ทั้งปุ๋ยทั้ง
ทำมันสำปะหลังนะครับ
ค่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนโอ้เยอะมากนะครับเพราะว่า รู้สึกว่า
ประมาณไร่หนึ่ง
การทำนาปีนี้
ครับเพราะว่า
ยากมาก
ข้าว
พอสมควรนะครับก็สงสารชาวนาอยู่นะครับ
มันไม่ได้ ปีที่แล้วก็ได้เกี่ยว
ก็ ราคาปุ๋ยก็แพงราคาน้ำมันก็แพง
หญ้า ก็เลย เอาออกแปลงหนึ่งนั่นแหละครับ
นะครับ จะสูบน้ำจะ
ก็เหลืออยู่ประมาณสิบไร่รอดูว่าสิบไร่นี้มันจะได้เท่าไหร่
เกี่ยวข้าวจะ ไถนาก็
ก็ ข้าว
มีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ
ได้เยอะกว่า
งั้นปีนี้นะครับก็
ปีน่าจะได้เยอะกว่าปีที่แล้วเพราะว่า
เกษตรกรก็
รวงใหญ่กว่าปีที่แล้วครับ
หลายท่านก็ประสบปัญหานะครับดูรวงข้าวนะครับนี่ ผมนับนับดูนะครับ
ปานเจริญสองพันยี่สิบเอ็ดครับรถใหม่
รวงข้าว นานี้นะครับกขสิบห้านานี้ผมนับได้ รวงละสองร้อยยี่สิบเองนะครับ
รอดูว่า
ก็ถือว่าก็ยังไม่เยอะแต่ว่า รถเกี่ยวคนเกี่ยวข้าวเนี่ยมาดูมาเกี่ยวข้าวเนี่ยโอ้
ปัญหาอะไร เดี๋ยว รถใหม่คันใหม่นะครับ
ก็ข้าวก็สวยกว่าที่อื่นก็ก็เลย
เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเกี่ยวเสร็จ
ตะลึงอยู่นะครับว่า ข้าวหนามากนะครับ
ว่าได้ผลผลิตเท่าไหร่จนกว่าจะแปลงนี้ผมขายสดนะครับ
ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ระยะห่างในการหว่าน นะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นน้ำปุ๋ย นะสภาพแวดล้อมนะครับ ต่างๆ นะครับตัวนี้ผมหว่านในอัตรา
นานี้จะได้เท่าไหร่
ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับเนี่ย
นี่ระดับสายตานะครับ
ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่
ก็สูงก็ประมาณหน้าอกได้นะตัวนี้
แปลงนี้นะครับ มีอีกแปลงหนึ่งผมจะเอาไว้เป็นข้าวพันธุ์ผมหว่าน
ไอ้นานี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ยี่ไอ้สิบ สิบเจ็ดกิโลกรัมต่อไร่นะครับปีนี้ก็คงจะลดลงอีกนะครับรู้สึกว่ามันหนาอยู่แต่หลายคนมาดูแล้วบอกว่า
ก็จะได้มากได้น้อยเท่าไหร่นะครับผมหว่านก็ ระยะห่างก็
เออทำไมหว่านห่างนะครับ
แปลงนี้ ประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับแปลงนี้
ก็ตัวนี้ก็ไม่ห่างนะครับนี่ ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นี่
อีกแปลงหนึ่งผมหว่านสิบเจ็ดกิโลกรัมต่อไร่นะครับห่างกว่านี้อีก
ผมว่าถี่มากไปนะครับหลายคนบอกว่ามันมัน
ก็รอดูว่ามันจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่
มันห่างอยู่ แต่ ผมว่า
แต่ว่า
มันถี่นะครับ
ตามที่ดูลักษณะของรวงแล้วตัวนี้รวงเล็กกว่านะครับ
ก็จะ ลดลงอีกปีหน้านะครับ
เพราะว่าน่าจะเป็นกับ
จะได้รวงสักหน่อย
ระยะห่าง
นะครับ
แต่ปีหน้าจะลองหว่านห่างกว่านี้ดู
มีผลอยู่แล้วก็คือรวงข้าวนี่แหละนะครับในระยะห่างของ
นะครับ
ต้นข้าว นะครับ
กขสิบห้านะครับ
มีผล การ
ตอนนี้ก็
หาอาหารของ
นับได้
พืชนี่แหละนะครับการ
ครั้งที่แล้วนับ
สังเคราะห์แสงการ
ให้ดูมันสองร้อยยี่สิบ
เหมือนกับเราหายใจนี่แหละครับ
เม็ดต่อรวง
ถ้าคนเยอะมันก็หายใจยากนะพืชก็น่าจะเหมือนกันนะครับ
แต่อีกงานหนึ่งที่ผมนับ นะครับมันได้ สองร้อยแปดสิบหก
แล้วก็ถ้า
แล้วก็ ล่าสุด
ต้นข้าวมันโตไม่เต็มที่นะครับ
เมื่อวานไปลองนับดูไอ้
หมายความว่า
รวงที่ใหญ่ที่สุดนะครับรวงที่จะเป็นข้าวหมอ
คล้ายๆกับว่าเทียบดูระหว่าง ถ้าเป็นมนุษย์นะครับ
นะครับ ได้อยู่สัก
ถ้าเป็นคนนี่
สองร้อยเก้าสิบสอง
นะครับ
เมล็ด
คนอายุ
ต่อ รวงนะครับ
สิบสองสิบสาม ถึงจะเป็นสาวจริงๆแต่ว่า
เกี่ยวในนี้รถคันใหม่นะครับแต่ว่าคนขับ
หรือว่าใครเป็นประจำเดือนอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเทียบกับการระบบการสืบพันธุ์นะครับ
เคยขับคันคันอื่นมาแล้วก็เคยขับอยู่แต่ว่า
ก็อาจจะ
คันนี้เป็นคันใหม่
ติดลูกได้แต่ว่า
นะครับ
ความแข็งแรงของลูกหรือว่าของทั้งแม่ทั้งลูกนั้นอาจจะ
ลองเกี่ยวไปดูก็ คนขับรถบอกว่าโอ้ข้าวหนามากเลยข้าวได้รวง
ให้ผลผลิตได้ไม่ดีเท่ากับ คนที่โตเป็นสาวแล้วอายุยี่สิบ
นะครับก็เยอะนะครับ
สิบแปดยี่สิบ
ก็รอดูว่า
ยี่สิบเอ็ดไปอย่างนี้นะครับ
จะเป็นยังไงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
นะ เทียบดูข้าวก็เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ
บางต้นถ้ายังไม่สมบูรณ์แต่ว่าถึง
สำหรับคนเกษตรนะครับ
เวลาที่จะออกรวงแล้วอย่างเงี้ยถ้าถึงเวลาที่จะออกรวง
ทำนาแล้วมันไม่ได้ผลก็ ก็จะเสียชื่อเนาะ
มันก็ออกรวงตามเวลามันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลผลิตดีเท่าที่ควรนะครับ
ก็รอดู ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านดูไปจนจบ
เมื่อเทียบไปกับต้นข้าวที่มันพร้อมนะครับหรือว่าต้นข้าวที่มันสมบูรณ์นะครับมันก็จะให้ผลผลิต
นะครับ เกี่ยวนานี้นะครับสิบไร่นะครับ ตามรถเกี่ยวไปจนกว่าจะจบนะครับ
หรือว่า เมล็ดนั้นเต็มกว่า ครับความอุดมสมบูรณ์ของผลผลิตก็จะดีกว่านะครับ
งานนี้งานคนปลูกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเนี่ย อะไรเขียวๆอยู่แต่ว่า
นะแปลงนี้ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆแล้วครับใกล้จะ
ใส่ปุ๋ยไปสิบแปดสี่ห้าเพราะว่าไปซื้อ
หมดแล้ว
ก็ไป ไปซื้อสิบห้าสิบห้า
มี แปลงสุดท้ายนี่แหละครับนี่ขี้เหร่กว่าเพื่อนนะครับ
มันแพงเกินไปก็เลยเอา
มันอยู่เนิน
ครับก็เลยได้ปุ๋ย
อยู่ อยู่นาโนนนะครับนี่
แปดสี่ห้ามาหว่านนะครับ
อยู่ที่สูงกว่าเขา นะครับก็ไม่ค่อย
ไปไปบางๆนะครับ
เอ่อได้ผลเท่าไหร่
แต่ก็ยังเขียวๆอยู่ก็
ก็ไปเสียอยู่สักประมาณไร่กว่าๆนี่ตรงนี้นะครับแต่ก็พอได้นะครับ
แปลงเดียว ว่าเม็ดไม่ค่อย
ที่ว่ามันเสียนี่ก็ยังดีกว่าหลายคน
ได้ใหญ่เท่าไหร่หรอกตรงนี้นะครับ
ที่อื่นนะครับ
ใส่ปุ๋ย
ที่อื่นนี่ก็ยังยังยังไม่ได้ขนาดนี้นะครับ
แต่ว่า มันก็จำเป็นเพราะว่าเงินมีน้อยนะครับ
ก็ก็ ก็พอได้อยู่แต่ว่าก็มีหญ้าปนปะปนพอสมควร
ก็เลยไปเอาแค่ถุงเดียวมาหว่าน
ก็
ท้ายสุด
ปีหน้าก็จะจัดการใหม่
ก็เสียไปแต่ตรงนี้ต้องปรับใหม่ด้วย
ในเรื่องของ เอ่อ
เดี๋ยวจะพาทุกท่าน
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าพื้นที่
เดินไปดูจนจนจบงานเลยนะครับ
นะครับผมก็จะลด
ก็มีงานเดียวนี่แหละที่
คันนาลง แล้วก็จะ
ได้รวงอยู่แต่ว่าก็ไม่
ปรับพื้นที่ให้มันมีความสม่ำเสมอมากขึ้น
ถือว่าไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับแปลงอื่นๆนะครับ
นะครับก็จะง่ายต่อการจัดการนะครับ นี่แหละครับชาวนาก็จำเป็นจะต้องปรับปรุงบำรุงดูแลรักษา นี่อุ้มแรกออกมาแล้วนะครับนี่ ถ่ายลูกอุ้มแรกนะครับนี่ ได้หนึ่งอุ้มในตัวนี้ อุ้มปานเจริญ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย น่าจะได้สักประมาณสองตันห้านะครับเต็มเต็มอุ้มจริงๆนี่ก็ได้ได้สองตันห้า สองตันหก แต่ว่าก็ไม่กล้าแบกเยอะนะครับเพราะว่า นามันมี น้ำด้วยนะครับพอแบกเยอะมากว่ารถติดนะครับ คันนี้เป็นคันใหม่นะครับนี่ เพิ่งมาเกี่ยว ข้าวนาผมนาแรกนะครับ นะครับ ลงงานแรกเลยนะครับนี่ ทั้งเกี่ยวทั้งปรับไปด้วย <laughs> นะครับบางทีก็สายพานบางทีก็รอบเครื่องอะไรก็ยังไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับ ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆหรือว่าบางบางบางจุดก็ยังมี บางจุดก็ยังมีต้องแก้ไขนะครับ
อุ้มที่สองครับนี่
ก็
อุ้มแรก
รอดูว่า
ใส่ไปแล้วนะครับอุ้มที่สองแต่ว่าก็เหลืออยู่
มันจะได้เท่าไหร่
เต็มประมาณหนึ่ง
นะครับ
เราเต็มอุ้มก่อนก็เลยเอามาปล่อยก่อนนะครับ
อุ้มแรกอุ้มที่สอง
เราดูว่าไปขายแล้วนานี้มันจะได้
นะครับ
กี่ตัน
ก็ถือว่าเกี่ยวข้าวดีนะครับก็เดินดูก็ไม่มี
เลยนะครับ ราคาแถวบ้านผมตอนนี้นะครับแปดบาทห้าสิบเปิดแปดบาทห้าสิบนะครับ
ข้าวหล่นนะครับเพราะว่าผมไม่ให้เปิด ตะแกรงมากนักเพราะว่า
ข้าวกขสิบห้า ข้าวสดแปดบาทห้าสิบครับ
ข้าวผมก็ มันก็ก็ถือว่าไม่ ไม่สดเท่าไหร่นะครับ ถือว่าสุกงอมพอสมควรอยู่ พอที่จะทำให้ตะแกรงนั้นมัน ไม่เป่าเอาเมล็ดดีๆออกนะครับก็ก็ไม่ให้เปิดตะแกรง นะครับ
สวยมากเลยนะไม่มี
ข้าวก็เป็นเม็ดดีอยู่นะครับ
ไม่มีเม็ดหญ้าเลยนะครับปีนี้
อุ้มที่สองครับนี่
ตัดข้าวตัดใบข้าวทัน
สรุปแล้วนี่ของ
ไม่ค่อยอยู่นะครับ
แปลงนี้ก็
เกี่ยวได้ดีมากเลยเนี่ย
ได้อุ้มที่สองนี่ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับเหลืออีก
มีแต่เม็ดข้าวล้วนๆเลยนะครับนี่
เหลืออีกประมาณไร่กว่าๆนะครับก็จะตัวนี้ปล่อยข้าวตัวนี้เสร็จก็จะไป เก็บอีก
รอดูว่า
เหลืออีกประมาณไร่กว่าๆก็จะปรับปรุงสายพานอะไรนิดหน่อยนะครับรอบ
เหลืออีก แปลงหนึ่งว่ามันจะได้
มูเล่นะครับยังไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่ตรงทั้งความเร็วแล้วก็
เท่าไหร่กัน
อัตราการเกี่ยวนะครับก็ก็ยังมีปรับปรุงนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรก็ปรับปรุงกันไปนะครับเพราะว่ารถ
สองอุ้มเต็มๆเลยครับนี่
คันนี้มาเกี่ยวที่นี่
มาดูว่านาสิบไร่จะได้
นะครับครั้งแรกนะครับเพิ่งลงนะครับแต่คนขับนั้นเคยขับมาแล้วนะครับ
ข้าว เท่าไหร่
ประสบการณ์มีมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่า รถก็เป็นคันใหม่นะครับก็ยังต้องปรับปรุง ปานเจริญ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับเป็นรถประกอบที่
เดี๋ยวราคานี้ไปซื้อขายกันครับ
ถือว่าใช้ได้นะครับใน
เดี๋ยววัดดู
การ
ตอนแรกว่าสิบไร่พอดีวัดจาก จี พี เอส ได้มันได้ สิบสองไร่ครับ
เกี่ยวข้าว
รถ
นะครับ
ได้สิบตัน
ได้รอบที่สองแล้วนะครับก็
สิบห้า รอดูว่า
เอา
หักแล้ว
มาขายเลยนะครับนี่นะครับ
น้ำหนักรวมสิบตัน
เพราะว่าลานอยู่ใกล้ๆก็ขายนะครับราคาตั้งอยู่แปดบาทห้าสิบนะครับตอนนี้แต่ว่ารอดูว่าไป
หกสิบห้ากิโล แปดบาทห้าสิบครับ
วัดความชื้นแล้วก็
ครับนี่วัดวัดความชื้นนะครับว่าความชื้นได้ยี่สิบแปด
ตรวจเมล็ดข้าวดูว่าจะมีปนไหมถ้าปนแดงก็จะลดลงไปอีกนะครับ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ความชื้นยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือโอเคครับ
ของผมนี่ เนี่ยครับวัดความชื้นได้ยี่สิบแปด
ซื้อได้ครับ รอดูว่า
เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ข้าว
ความชื้นได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
มันจะ
เดี๋ยวเอาไป
ติดแดงไหมครับกำลังปั่นดู
ปั่นดูว่ามี เมล็ดแดงปนไหมนะครับ
แดงบ่ หรือต้องไป
นี่กำลังปั่นเมล็ด
ปั่นแค่ซ้ำนี่เนาะ
ดูว่าเมล็ดจะมีแดงปนไหมนะครับ
ปั่นแค่ซ้ำนี่เนาะ
การรับซื้อข้าวเขาก็ต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะว่า
ตอนนี้ไม่มีเม็ดแดง
ก็มีทั้งทั่วประเทศแหละนะครับ
ไม่ติดแดงก็โอเคครับ
ก็ มี จะได้ปรับปรุงพัฒนาพันธุ์ไปด้วยนะครับถ้าเกษตรกรเอามาขายมันก็จะ คนรับซื้อต่อเขาก็ต้องเอาไปขายให้พ่อค้าให้โรงสีก็ก็ใช้รูปแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ ก็ต้องมีการปั่น ดู มีการเช็คความชื้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเมล็ดผมข้าวผมจะมีแดงปนไหม
มีแดง ไม่มีแดงโอเคเลยครับนี่ เดี๋ยวรอดูราคาว่า จะได้กี่บาท
เนี่ยครับโอ้ไม่มีแดงเลยนะครับนี่ไม่มีแดงสักเม็ดเลยนะครับ
ว่าเปิดราคาแปดบาท
ก็จะมีเม็ดหญ้านิดหน่อยแต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่าผม จัดการในเรื่องของเมล็ดหญ้า ในรูปแบบของการ ตัด ใบข้าวนะครับ ก็มีส่วนช่วยที่ทำให้ ไม่ค่อยมีหญ้านะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ราคาราคา ลงสีให้อยู่แปดบาทสามสิบนะครับ แปดบาทสามสิบ ได้เงินมาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็จะเป็นทุนในการใช้ ทำการเกษตรต่อไปนะครับที่เหลือเป็นเป็นกำไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินมาตลอดนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากทุกท่านกด subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ รับชมคลิปดีๆจากผมนะครับที่จะหาคลิปดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกนะครับสำหรับฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับหรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นาของผมนะครับข้าวกขสิบห้านะครับ ก็ จบลงแค่นี้นะครับก็จะเหลืออีกแปลงหนึ่งที่จะเกี่ยวข้าว เป็นข้าวพันธุ์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ